ครับพบกับจ่าพาจกครับ วันนี้เลิกงานก็มาดูหน้างานครับ หน้างานวันนี้ก็อยู่ที่ประปาที่เดิมครับ งานขุดลอกหน้าเลนออกครับ จากบ่อบำบัด นี่ก็จะอยู่กับเจ้าตัว Super เอ็กซ์ เอ็ม แล้วก็น้องเล็กขีดสิบครับ นี่ก็ตักขี้เลนโอ้โหกระจาย ตักขี้เลนออกย้อนแสงหน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็คุมผ้าใบข้างล่างอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้บรรทุกเยอะครับ ก็ก็ต้องทำตามกฎระเบียบของทางเทศบาลครับ เพราะพี่เทศกิจก็มาเตือนหลายรอบแล้วครับ แล้วก็ปฏิบัติจ่าพาโจก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบ เล่นเลนครับ น้องเล็กก็เจ้าโดยเจ้าหนุ่มสายจกเหมือนเดิมครับสุริ หน้านี้ก็อยู่ อยู่กันมา หน้างานนี้ก็เกือบอาทิตย์กว่าแล้วครับ ก่อนออกก็จะมีทำการฉีดล้อนะครับโน่นนะครับ ฉีดล้อฉีดทำความสะอาดรถ เพื่อที่จะให้ ให้ขี้โคลนขี้เลนนะครับให้มัน ไม่ให้มันเปื้อนถนนมากครับ หลังจากเสร็จงานตอนเย็นก็จะมีทีมชุดทำความสะอาดถนนอีกทีหนึ่งครับ จ่าพาจกหลังเลิกงานก็เนี่ยครับมาดูหน้างาน ส่วนอีกคันก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับอยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัด ขอนแก่นอีกคันก็อยู่ ที่อำเภอบ้านดุงครับ พอแล้ว เรียกกันมาแล้ว ออกสบายเบาครับ เอาคุยอะไรกันคุยอะไรกัน บอกวาดกวาดกวาดมานี่กวาดมานี่กวาดมาหน่อยพี่กวาดมาหน่อย เดี๋ยวน้องเล็กไม่ถึง ก็เลนล้วนๆครับ บ่อนี้ก็น่าจะล้นแล้ว เดี๋ยวหลบก่อนนะ ย้อนแสงหน่อยนะครับ เนี่ยครับก็คลุมผ้าใบไว้อยู่ครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องจ่าพาจกไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หน่อยนะครับ เดี๋ยวจ่าพาจกคุยงานก่อนนะครับ สวัสดีครับ